ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ กู้ภัยนะครับ ได้จะเข้าไปทำการ search นะครับ บริเวณ สถานที่เก็บของกลางนะครับ กองดินนะครับณบริเวณแห่งนี้นะครับ เราก็จะไปตามเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ก็วันนี้ครับมีฝนตกนะครับ ฝนตกอยู่นะครับ นี่นายอดนายอดนายอด นายอดสวัสดีครับสวัสดีครับ มายืนตากฝนเลยครับพี่ <laughs> ก็ นี่ครับน้อง K9 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ฝนตกบ่อ้าย
พระ
เปียกฝนบ่ดอก
ไม่เปียก
ไม่เปียก
ไม่เปียก นายอดนายอด อ๋อ รองเท้าพี่แก
สวัสดีค่ะโรเจอร์น่ารักนะคุณผู้ชมนะคะ ตัวนี้ออกรายการซุปเปอร์จิ๋วมาแล้วขอบคุณค่ะ
โอ้เจอ
ตอนนี้คือ หัวหน้านะคะของสุนัข K9 นะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ตำรวจสุนัข K9 นะคะก็กำลังพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกับพี่กู้ภัยนะคะ จะทำภารกิจอย่างไรบ้าง แล้วก็มาดูอุปกรณ์ของ คุณผู้ชมดูนะ ทั้งหมวกนะคะ นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ อุปกรณ์พร้อมมากนะคะคุณผู้ชมในการที่จะเข้าไปด้านในนะคะมีผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นหน่วยงานของทีมนายอดเลยนะคุณผู้ชมทีมงานของนายอดเลยนะคะเพราะว่านายอดได้บอกเอาไว้แล้วค่ะว่าในการปฏิบัติงานครั้งนี้นะคะทีมนายอด จะไม่มีนะคะคุณผู้ชมจะมีการสอบสวน แต่หน่วยกู้ภัยนะคะบางหน่วยนะคะก็ได้มีการขนคืนไปแล้วบ้างนะคะคุณผู้ชม สุดยอดมากใช่ค่ะคุณการเวลา คุณการเวลาบอกว่าน้องคงสบายดีนะคะน้องไอพูดถูกนะใช่ทุกคนเนี่ยน้องไอพูดถูกใช่ค่ะน้องไอเจ้าหน้าที่มากันหลายคนมากนะคะเท่าที่ไอดูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคาดการณ์กันประมาณ50คนได้ไหม50คนได้ไหมคะเพราะว่าเยอะมากน้องไอนะคะน้องk9ทักทายช่องโจมค่ะสวัสดีค่ะสุดยอดเลยครับใช่คุณผู้ชมสุดยอดมากๆนะคะ
พระแหลมพระโขนง นี่ ฝนนี่เริ่มไล่ไปทางบางพระแหลมนะครับไปทางด้านของโซนที่เป็นฝั่งธนบุรี พระสมุทรเจดีย์
น้องไอได้คุยกับนายยอดหรือยังคุณผู้ชมไออยากโทรไปหานายยอดแล้วแต่ว่านายยอดอะไม่ว่างค่ะนะคะแต่จริงๆอะแบบนัดสัมภาษณ์นายยอดเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือในวันนี้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชมก็คือสภาพอากาศเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เป็นใจนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะเพราะว่า คือช่วง 2-3 วันเนี้ยค่ะการปฏิบัติงานค่อนข้างจะแน่นนะคะค่อนข้างจะแน่นโอ้โฮแล้วทำไมน้องk9น่ารักแบบนี้อะคะคุณผู้ชมดูสิน้องอะใส่รองเท้า น้องใส่คล้ายๆกับรองเท้าเลยค่ะนะคะ
วันนี้การปฏิบัติ
หน่วยกู้ภัยนะคะหน่วยไหนที่
ที่พวกเราจะเข้าไปดำเนินการจะเป็นการ
อ๋อ คุณผู้ชมหน่วยกู้ภัยบางหน่วยนะคะก็ได้กลับไปบ้างแล้ว
เช็คสุดท้าย ก็ขอความร่วมมือให้พวกเราได้กระจาย
แล้วก็คุณผู้ชมลืมสรุปเรื่องนี้ให้ฟังเลย
และตรวจอย่างละเอียดอย่างเต็มที่
ก่อนหน้านี้ก็มีคุณผู้ชมทักทายถามกันเข้ามาก็หลายคนแหละนะคะว่า
ดูว่าจะมีอะไรที่อาจจะ
น้องไอคะน้องไอขา
หลุดรอดหลงไปบ้าง
คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะใครเป็นคนออกคะก็แบบที่บอกแหละนะคะว่าเป็น
แต่เชื่อว่า สิ่งที่เราทำมาตลอดอย่างดีอย่างเต็มที่นั้น
ของกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชม
เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและ
ที่เป็นคนออกค่าใช้จ่าย
ประชาชนเห็นการทำงานของพวกเราอยู่
ทั้งหมดนะคะ ก็เบื้องต้นนะคุณผู้ชมสำหรับค่าใช้จ่ายช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานครต้องขอขอบพระคุณ
จะอยู่ที่
ทุกฝ่าย ทุกหน่วยทุกทีม
176 ล้านบาทค่ะ
ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่
176 ล้านบาทนะคะ
อย่างเต็มกำลังความสามารถ
แบบ สูงมากคุณผู้ชม
ขอให้การปฏิบัติงานในครั้งนี้
นี่คือ
ซึ่งเป็น
แค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
last check ในการเช็คสุดท้าย
จำนวนเงินส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
จะปฏิบัติได้อย่าง
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะตอนแรกทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามว่าถึง 500ล้านไหมคะนะคะท่านทวิดาบอกว่าโห
มีประสิทธิภาพเหมือนเคย และ ทำให้มั่นใจว่า เราไม่หลงเหลือใคร
ไม่สามารถประเมินเป็น
ทิ้งไว้ที่นี่เพราะหน้าที่ของพวกเราก็คือพาทุกคนกลับบ้าน
จำนวนเงินได้เลยนะคะแบบเป็นตัวเลขกลมๆอะค่ะท่านทวิดาก็ไม่กล้าที่จะพูดแบบเต็มปากเต็มคำแหละนะคะเพราะว่า
นะคะ อีก 7รายที่เรายังไม่พบ
ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ท่าน
ยังมีอีกด้วยอีกเกือบ 300 ชิ้นที่รอการตรวจพิสูจน์อยู่
รู้นะคะแค่เพียงยอดที่ได้สรุปเอาไว้แล้ว เมื่อวันที่2 พฤษภาคมค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความมั่นใจ
ว่ายอดนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ขอพวกเรา
ที่กรุงเทพมหานครได้ออกไปนะคะ
ได้ร่วมกัน ปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่
อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
เล่นที่เป็น
และต้องขอขอบพระคุณพวกเรา
176 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
ที่เป็น
ด้วยหัวใจมาณที่นี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
170 ค่ะนะคะ
ใช้
ตอนทำงานใช่ไหมคะเดินเท้าเปล่าใช่ไหม
กราฟ ของเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่า
คุณผู้ชมรอดูเลยค่ะแล้วก็รอวิเคราะห์เหตุการณ์ไปพร้อมๆกับไอดูนะ
รวมทั้งน้องรถเมล์ด้วยที่ เห็นอะไรที่เป็นแท่งๆเห็นอะไรที่เป็นก้อนๆเนี่ย
อันนี้มาทำอะไรคะสวัสดีคุณชิลนะคะคุณชิลเดย์นะคะ
อะไรเห็นไม่ได้เลย ทุกนายต้องบอกแบบนี้ทุกนายจะเหมือนกับว่า
ก็คือคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะวันนี้เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนะคะได้พาทีมสื่อค่ะ
เห็นเป็น ของที่ใช้ในการ เห็นเป็นของเล่นที่เป็นคอยสำหรับ
เข้ามาดูนะคะจุดพื้นที่ที่เป็นกองปูนกองเหล็กนะคะทั้งหมด
ก็ด่า พุ่งขึ้นมา เมื่อกี้ที่ต้องเกร็งมือรอเลย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะอยู่ที่ประมาณ
แบบรับมอบอะรับมอบ สักคนนี้
100,000 ตันค่ะ
ว่า
ประมาณ 100,000 ตันนะคุณผู้ชมซึ่งกองปูนกองเหล็กต่างๆโหมันก็เยอะพอสมควรแหละนะคะ
ฟรีถ้าผมว่าคิดถึง
จากภาพในวันแรกที่ไอได้มาลงพื้นที่นะคะต่างกันมากคุณผู้ชม
มาทั้งหมด
ต่างกันมากนะคะ
เข้าใจ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็อยากจะ
ร่วมกตัญญูนะคะปอเต็กตึงอาสาหน่วยย่อยนะคะยูซา
ก็อยากจะ
K9 ทหารยังอยู่จนถึงวันนี้ใช่คุณผู้ชม
วันนี้ใน
176 ล้านบาทกทมก็นำภาษีประชาชนมาใช้ดังนั้นสตง.เป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายก็ควรจะมาชดใช้นะคะให้กับกทม.
ที่ เล่าให้ฟังว่า
น่าสนใจคุณผู้ชมน่าสนใจเหมือนกันโอ้โหถ่ายรูป นะคะ น่าสนใจคุณผู้ชมถูกต้องแล้ว
ที่วันพรุ่งนี้ที่เราแบบ ว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เขาจะอนุญาตให้สื่อเข้ามา
นะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะคะจะเป็นเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนะคะทีมยูซา
จะมีพิธี สวดพระพุทธมนต์ที่เพื่ออุทิศให้กับ
แล้วก็กำลังพลทหารนะคะ หลายๆหน่วยนะคะที่มาจากราชบุรีนะคะคุณผู้ชมขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเก็บภาพนะคะรวบรวมเป็น
แล้วก็ ที่ รวมถึง พรุ่งนี้ เขาบอกว่าจะเป็นวันสุดท้าย
ภาพนะคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการลงไปนะคะตรวจค้นว่ามีชิ้นส่วนหลงเหลืออยู่หรือไม่นะคะคุณผู้ชมและก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเลยนะคะว่าน้องไอคะน้องไอขาเดี๋ยวเขาจะแบบเดินเท้าเปล่านี้ยังไงคะเดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการส่งมอบพิธี การ พรุ่งนี้จะมีพระสงฆ์ที่เจ้าพิธี
นะแล้วก็มีน้องสุนัข K9 ค่ะที่ยังคงอยู่กับเรานะคะ
ภายในโซนของ จุดเกิดเหตุ
นะแล้วก็คุณผู้ชมเรื่องของ
รวมถึงหลังจากที่
รางวัลเกียรติบัตรนะคะสำหรับโล่เนาะเกียรติคุณ
เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมพิธี เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
หลังจากเสร็จภารกิจแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 600กว่าคนนะคะ
ก็จะอนุญาตให้สื่อ ซึ่งแน่นอนไทยรัฐของเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วเรา
ก็คือจะมีท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะจะมีการมอบให้ด้วยในเดือนมิถุนายนนะ
เอา ต้อง วันที่เราจะ
คะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งกำลังพลทหารจากราชบุรีคือหลายหน่วยงานนะคะคุณผู้ชมหลายหน่วยงานนะคะทีมยูซาด้วยนะคะทีมยูซาแล้วก็
เรายัง แต่ว่า เขาใช้
ทีมตำรวจ K9 นะคะรวมไปถึงทีมกู้ภัยนะคุณผู้ชมทีมกู้ภัยทุกหน่วยงานค่ะรวมไปถึงคนขับรถแบ็คโฮด้วยนะคะจะได้รับเกียรติบัตรนะคะรางวัลเกียรติคุณไปพร้อมๆกันแล้วก็เหมือนจะเป็นรางวัลที่ค่อนข้างจะเป็นการเชิดชูเกียรติที่ดีเลยนะคุณผู้ชมเหมือนเป็นรางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะจากที่ฟังปลัดนะคะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ เขาเตรียมนะคะเขาตั้งเตรียมทำอะไรคะ ก็คือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ค่ะจะเข้าไประดมนะคะเดินเท้าเข้าไปค้นหาชิ้นส่วนนะคะว่าจะมีการเจออีกไหมพบอีกหรือไม่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มแบ่งทีมกันแล้วค่ะเพื่อที่จะไปตรวจดูเดี๋ยวเราจะอยู่จุดนี้นะคะเพื่อรับชมภาพบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะคะ มอบใบประกาศผู้กล้านะคะแม่นแล้วจ้านะคะเสียสละบอ ใช่แล้วคุณผู้ชมแม่นแล้วจ้ะนะคะคุณสิทธิชัยนะคะก็คือจะมอบให้คุณผู้ชมจะมอบให้นะคะแต่จะเป็นเดือนมิถุนายนนะคะเป็นเดือนมิถุนาน้องk9หล่อมากๆค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้ไปเกาะติดไลฟ์แบบ24ชั่วโมงนะคะ โห คุณกัปตันไลฟ์แบบ24ชั่วโมงเลยเหรอแค่10ชั่วโมงนี่ไอก็แบบเสียงไม่มีแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะคุณผู้ชมตอนแรกไออะแบบแอบคิดว่าเออนักข่าวจะได้ด้วยไหมอยากได้ รางวัลด้วยไหมอยากได้รางวัลด้วยไหม ค่ะท่านทวิดาสวยมาก ท่านบอกว่าจางท่านได้ยินด้วยคุณผู้ชมท่านได้ยินด้วย
ให้น้องๆk9ทุกนายเนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะเสียงไม่ดี
อีกรอบหนึ่ง กำลังจะเข้าพื้นที่ไม่ใช่ต้องบอกว่ากำลังจะลงปฏิบัติ
คุณผู้ชมเสียงชัดไหมคะ
เดี๋ยวให้ถ่ายตอนเขาบุกกันแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพอเขาเข้าปฏิบัติการก็รบกวนถอยนิดนึง
ปีนี้งานงอกใช่ค่ะ
กว่าจะเข้า
คุณผู้ชมท่านทวิดาท่านเก่งมากจริงๆนะอายอะไปติดตามท่านแบบคุณผู้ชมในช่องทางส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำงานนะคะ attitude mindset ของท่านคือยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ขาดๆหายๆดูไมค์ทองคำหน่อยครับ เดี๋ยวคุณอิทธิกร ดูไมค์ทองคำเหรอคะ คุณผู้ชมtest เสียงอีกรอบค่ะ test เสียงเสียงชัดมากนะคะชัดมากเลยเสียงนะคะนักข่าวคนสวยขวัญใจมหาชนจริงไหมคะเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทักทายคุณผู้ชมกันนะคะ ปีนี้นะคะคำที่พิมพ์มากที่สุดคือไลฟ์สดนะคะคือคำว่าสตงโอ้โหสุดยอดมากใช่ไหมรองผู้ว่านะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆใช่แล้วคุณผู้ชมนะคะไม่เคยมีวันไหนจริงๆอ่ะทั้งสองค่ะท่านชัชชาติก็ด้วยนะคะแล้วก็ท่านรองทวิดาก็ด้วยเห็นท่านทำงานควบคู่กันไปนะคะถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กค่ะคุณผู้ชมเป็นการทำงานที่ทีมเวิร์ก
ลืมไปว่าเขาคงไม่อยากถ่ายเราแล้วเขาคงอยากถ่ายหมา
เป็นอย่างดี อยากถ่ายค่ะ
ให้หลบให้หลบให้หลบให้
หนูอยากถ่ายมาก ใช่โอ้โฮอ๋อเสียงชัดแจ๋วเลยใช่ไหมคะขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่นะคุณผู้ชมกำลังนำน้องk9นะคะเข้าไปห้องแล้วนะคะ
เออคอเต้
ตัวดำแดง งูหลงตัวดำใหญ่
เจอกันมา
ที่
หนูคิดว่าพี่ไว้ รางวัลสื่อดีเด่นนะคะ แม้น้องไอต้องเป็นหนูได้มาทุกวัน มืดแล้วฝนมาแล้วค่ะ โอ้โหรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยวันนี้คุณผู้ชมไออะตอนมากับทีมนะคะก็คือว่าวันนี้คุณผู้ชม แบบแหมต้องใช้คำว่าเรานั่งรถมาแบบ Exclusive สุดๆเลยนะคะเรียกรถแท็กซี่มาคุณผู้ชมมาทำข่าวจุดนี้นะกับพี่ช่างภาพนะคะสู้ชีวิตกันมากแล้วตอนลงจากรถคุณผู้ชมแอบแบบแหมอวยพรค่ะนะคะทำถือว่าเป็นกำลังใจนะคะของคนทำงานบอกพี่คนขับรถแท็กซี่นะคะบอกว่าพี่คะเนี่ยฝนตกดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่เขาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคุณผู้ชมจากทีมที่น่าเคร่งเครียดนะคะบึ้งตึงนะเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเนาะให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติงานนะคะทุกคน เป็นการจัดอันดับนักข่าวที่สวยอะไรนะคะเสียงชัดแจ๋วขอบพระคุณค่ะคิดว่าแต่ไม่ไลฟ์นะคะสวัสดีคุณพัชรีอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเป็นภาพที่งดงามมากๆสำหรับการลงพื้นที่ไปปฏิบัติงานในครั้งนี้ค่ะนะคะตอนนี้นะคะทีมกู้ภัยนะคะคุณผู้ชมมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะก็ได้เดินเท้านะคะเข้าไปสำรวจบริเวณด้านบนนะคุณผู้ชมของซากปูนค่ะ ถือว่าหลายคนมากๆเลยนะคะพี่นายน้อยคิดว่าประมาณกี่คนคะ
โอ้ประมาณ น่าจะเป็นร้อยร้อยกว่าคนนะครับ
ประมาณเป็นร้อยเป็นร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนแรกอะหนูครับท่านทวิดาขาประมาณกี่คนได้คะเนี่ย ท่านรองคิดว่าประมาณกี่คน
สอดสายสายตาคร่าวๆน่าจะ 70
อา
น่า
อา70ใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นอ่ะ
อา คุณผู้ชมประมาณ
เพราะว่าปกติมันแล้วแต่วันอย่างปฏิบัติการเราที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีบางวันที่เราแบ่งทีมเข้าตรงตั้งแต่ตรงที่สร้างนะคะบางทีเข้า26เข้า32ต้องออกมาเท่านั้นนะมันจะมีการนับแล้วแต่ว่า
70 ปกติ ค่ะ ค่ะ
operation เป็นอะไรแจกกัน
ค่ะ
อย่างน้อง K9 แต่ละตัวเขาจะมีการ assign โซนในนี้เหมือนกันเขาจะประชุมกันมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีอาหารของเขาการแบ่งขึ้นมาแล้ว
ก็แสดงว่าทุกๆวันเนี่ยจะไม่ได้มีน้อง K9 เข้าไปปรับตัวเหมือนกันทุกวัน
ไม่เขามีเวรเช้าเวรเย็น
คือจะสลับสับ อ๋อโอ้โฮน้อง K9 ก็มีสลับสับเปลี่ยน
มีเวรค่ะมีเวร อย่างเมื่อกี้โอฮาน่ากับแอบบี้ก็จะคู่กันแอบบี้เข้าเช้าโอฮาน่าเข้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่เขา
ค่ะ อ๋อ
handler เราก็เรียกแม่เนาะนี่แหละ handler เขาก็จะจัดการบางทีน้องก็เหนื่อยหรืออาจจะบาดเจ็บต้องเรียน
ค่ะ น้อง พอจะทราบข้อมูลไหมคะว่าตอนนี้มีน้องที่ได้รับบาดเจ็บบ้างค่ะ
ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเนี่ยทุกตัวสมบูรณ์มาก เวลามีก็อาจจะ เขาปวดบ้างอักเสบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบางตัวกระโดดคือหมายความว่าเขาก็วิ่งเนาะเวลาอยู่บนซากอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะกล้ามเนื้อเกร็งไปบ้าง
ค่ะ
อักเสบบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเวลาน้องแบบเสร็จภารกิจอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะไปหมอก็จะตรวจดู
ตรวจทุกอย่างอาบน้ำล้างจมูกจมูกไม่ต้องล้างให้เขาเลยเพราะว่าฝุ่น แล้วก็ทำความสะอาดเผื่อแบบว่ามันมีบาดมีอะไรมีเชื้อมีอะไรก็คลีนให้หมด
ค่ะตอนนี้น้อง K9 ประมาณกี่ตัวได้คะ
โอ้โหเมื่อกี้เหรอ
ที่ยังอยู่อะค่ะในที่ยังอยู่
ก็เนี่ยแหละก็เนี่ยเป็นเวร อันนี้น่าจะถึง10ที่เท่าที่เห็นค่ะก็อยู่ในเต็นท์ตอนนี้เท่าที่ตัวที่อาจารย์รู้จักที่ไม่ได้มาเนี่ยประมาณ3ก็เดาว่าน่าจะประมาณนี้ น่าจะอยู่กันอยู่ราวๆนี้
เพราะอันนี้นี่เขาลงชุดใหญ่
ปกติไม่น่าจะ
เขาจะมาดูฝั่งนี้ด้วยไหมคะอันนี้
อันนี้จบแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ฝั่งนี้จบแล้ว
นี่ควร
เราจะมีตั้งชื่อไหมคะว่าเหมือนคือไซต์งานเราจะตั้งว่าโซน
เมื่อเช้านี้แล้วด้วย
A B
เดี๋ยวเขามีกองว่าแบบ
อันนี้
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้จะรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เพราะว่าเขาพยายามจะทอนตอนนี้ ตอนแรกพอมากองสูงเกือบ9 เมตรสูงไป
อันนี้ความสูงประมาณ9 เมตร
เราพยายามจะทอนตอนนี้เหลือ8ตอนนี้เราพยายามจะทอนให้มันเหลือ6
เป็นภารกิจ ใครที่จะต้องใช้ ความละเอียดในการกรีด ภายใต้
ไงต่อหมดนั้นครับ อ่ะยัง อ่ะรวมแล้วหมดแล้ว ต่อ
ครับและในขณะนี้นะครับกำลังจะ เป็นการ ซูมเพื่อได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่นี่ฮะน้องกำลังเดินอยู่ฮะ พี่ครับเอากล้องชัดๆซูมก่อนนะพี่ เขาปล่อยน้องเดินเลยนะฮะน้องจะเดินค้นหา นะครับพี่เอากล้องอันนี้ซูมออกได้ไหมมันจะได้เห็นมุมกว้างนิดนึง โอเคพี่ไอ้นี่ถ่ายไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่ทัน มันซูมไม่ถึงขนาดนั้นมันซูมได้แค่นี้
อ๋อ
<laughs> เนี่ย
เจ้าหน้าที่นะฮะก็มีลื่นบ้างนะครับเล็กน้อยเนื่องจากฝนตกนะครับฝนตกมาสอบถามสัมภาษณ์นายยอดดีกว่าครับ ฮัลโหลครับพี่โจ้ พี่เป็นไงไปอบรมกลับแล้วใช่ไหมพี่ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ได้ยินพี่ไปอบรมแล้วใช่ไหมพี่ อ๋อ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายน้อย948ในการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ